ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาพฤติกรรมการชำระเงินของคนไทยเปลี่ยนไปอย่างมากเลยนะคะ ทุกวันนี้เราพกเงินสดติดตัวกันน้อยลง เพราะการใช้เงินสดถูกแทนที่ด้วย digital payment เราจ่ายค่าสินค้าและบริการต่างๆ ผ่านโทรศัพท์มือถือกันมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการจ่ายผ่าน mobile banking ของธนาคาร หรือแพลตฟอร์ม e-wallet อื่นๆ เรียกได้ว่าเราอยู่ในสังคมที่ใช้เงินสดน้อยลง หรือ less cash society และกำลังเข้าใกล้สังคมไร้เงินสด หรือ cashless society มากขึ้นเรื่อยๆ ค่ะ การพัฒนาระบบพร้อมเพย์ถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ หรือเป็น game changer ระบบการชำระเงินของประเทศเลยทีเดียวนะคะ ทุกวันนี้เราคุ้นเคยกับการสแกนจ่ายด้วยการชำระเงินผ่าน คิว อาร์ Code ที่แสนง่ายดายเพียงแค่คลิก นอกจากความสะดวกและรวดเร็วแล้ว การสแกนจ่ายยังช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้กับทั้งผู้จ่ายและผู้รับ ที่สำคัญช่วยลดต้นทุนในระบบการเงินได้อย่างมหาศาล และมีส่วนช่วยพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัลของประเทศได้อีกด้วยค่ะ ความนิยมในการจ่ายเงินด้วย คิว อาร์ Code ของคนไทยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และไม่ได้จำกัดอยู่ในตัวเมืองหรือห้างร้านขนาดใหญ่เท่านั้น แต่การใช้งานได้กระจายออกไปทุกมุมเมืองทั่วประเทศ ป้าย คิว อาร์ Code รับเงินที่ติดอยู่หน้าร้านค้าต่างๆ ไปจนถึงรถเข็นขายของริมทาง กลายเป็นภาพที่เราเห็นจนชินตา หรือแม้แต่พี่วินมอเตอร์ไซค์ก็ยังมีป้าย คิว อาร์ Code ไว้ พร้อมอำนวยความสะดวกให้ลูกค้าสแกนจ่ายได้ทุกเมื่อค่ะ และระบบชำระเงินที่สะดวกสบายนี้ก็ได้เดินทางมาถึงการซื้อกองทุนรวมด้วยแล้วเช่นกันค่ะ นักลงทุนที่เป็นลูกค้าของ BBLAM คงคุ้นเคยกับการซื้อขายหรือสับเปลี่ยนหน่วยลงทุนผ่านแอปพลิเคชัน BF Fund Trading กันอยู่แล้ว แต่วันนี้เรามีฟีเจอร์ใหม่มาเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการซื้อหน่วยลงทุนของ BBLAM ด้วยการสแกนจ่ายผ่าน คิว อาร์ Code ที่ตอบโจทย์ผู้ลงทุนในยุคดิจิทัล เพราะไม่ว่าคุณจะใช้ Mobile Banking ของธนาคารไหน BBLAM รับสแกนจ่ายได้หมดค่ะ นักลงทุนที่ต้องการจ่ายค่าซื้อหน่วยลงทุนด้วย คิว อาร์ Code ต้องทำอย่างไรบ้าง คลิปนี้เรามีคำตอบให้ค่ะ ก่อนอื่นลูกค้าต้องเปิดบัญชีซื้อขายกองทุนกับ BBLAM ผ่านแอปพลิเคชัน BF Fund Trading ก่อนค่ะ และเมื่อได้รับการอนุมัติเปิดบัญชีเรียบร้อยแล้ว ลูกค้าสามารถซื้อกองทุนผ่านแอป โดยเลือกวิธีชำระเงินแบบ คิว อาร์ Code ได้เลยทันที แล้วขั้นตอนในการซื้อหน่วยลงทุนด้วย คิว อาร์ Code มีอะไรบ้าง ตามมาดูกันเลยค่ะ อันดับแรกให้ลูกค้าล็อกอินเข้าใช้งานแอปพลิเคชัน BF Fund Trading ค่ะ เมื่อเข้ามาหน้าแอปแล้วให้เลือกเมนูซื้อขายกองทุน จากนั้นเลือกหัวข้อซื้อ แล้วค้นหาชื่อกองทุนที่ต้องการซื้อ แล้วกรอกจำนวนเงินค่ะ ต่อมาเลือกวิธีชำระเงินด้วย คิว อาร์ Code คลิกแถบต่อไปตามขั้นตอน แล้วกดยอมรับเงื่อนไขการซื้อกองทุน สุดท้ายเป็นขั้นตอนสำคัญ นั่นคือการตรวจสอบรายละเอียดการซื้อ ต้องดูอย่างรอบคอบนะคะ หากข้อมูลถูกต้องแล้วก็กดยืนยันได้เลยค่ะ หลังจากนั้นใส่รหัสพิน หก หลัก และจะมี คิว อาร์ Code ขึ้นมาบนหน้าจอ โดยขั้นตอนนี้คำสั่งซื้อจะอยู่ในสถานะ processing หรือรอชำระเงินค่ะ จากนั้นเข้าแอป Mobile Banking ของธนาคารที่เราต้องการจ่ายเงิน สามารถเลือกธนาคารไหนก็ได้ เข้าเมนูสแกนจ่าย กดเลือกรูป คิว อาร์ Code ขึ้นมาจากคลังภาพในมือถือ แล้วกดชำระเงินผ่าน Mobile Banking ได้เลยค่ะ เมื่อชำระเงินเรียบร้อยแล้ว สถานะคำสั่งซื้อบนแอป BF Fund Trading จะขึ้นเป็น Approve แสดงว่าการซื้อกองทุนสำเร็จเรียบร้อย ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะสำหรับลูกค้าที่ใช้งาน BF Fund Trading เป็นประจำอยู่แล้ว ก็ยิ่งสะดวกมากขึ้น ด้วยฟังก์ชันใหม่ที่เป็นอีกทางเลือกในการจ่ายเงินค่าซื้อหน่วยลงทุน หรือใครที่คุ้นเคยกับการซื้อของออนไลน์ โดยสแกนจ่ายด้วย คิว อาร์ Code ขั้นตอนต่างๆ ก็น่าจะใกล้เคียงกันค่ะ BBLAM เปิดกว้างให้ผู้ลงทุนสแกนซื้อกองทุนผ่าน คิว อาร์ Code โดยสั่งจ่ายจากธนาคารไหนก็ได้ เพื่อช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นในการบริหารสภาพคล่องของผู้ลงทุนแต่ละราย จ่ายผ่าน คิว อาร์ Code บน BF Fund Trading ได้ง่ายๆ ด้วยตัวคุณเองตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สะดวกรวดเร็ว ปลอดภัย ตอบโจทย์ผู้ลงทุนยุคดิจิทัล ถ้าคุณสนใจการลงทุนในกองทุนของ BBLAM สามารถสอบถามข้อมูลได้ที่โทร ศูนย์ สอง หก เจ็ด สี่ หก สี่ แปด แปด กด แปด หรือดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท BBLAM ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือง่ายกว่านั้นคือ BF Fund Trading แอปพลิเคชันเพื่อการลงทุนในกองทุนของ BBLAM โดยตรง ซึ่งผู้ลงทุนสามารถเปิดบัญชีกองทุนรวมแบบออนไลน์ รวมถึงการซื้อขายสับเปลี่ยนหน่วยลงทุน ตรวจสอบสถานะคำสั่ง และติดตามพอร์ตได้ทุกที่ทุกเวลา เปิดให้ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง iOS และ Android ค่ะ